เควินชวานครับดาวบิดชาวอเมริกันนะครับก็ออกมาแสดงความห่วงใยนะครับถึงสถานการณ์ของวาเลนติโน รอสซี่นะครับที่ไม่ได้อยู่ในแถวหน้านะครับในการแข่งขันอีกแล้วก็เควินชวานบอกว่ามันหมดสนุกแล้วนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับการที่ไม่ได้รับชัยชนะเลยครับมันก็คือการหมดสนุกแล้ว ก็สถานการณ์ของรอสซี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายากลำบากมากๆนะครับกับการที่ ลงทำการแข่งขันแล้วไม่ชนะเลยนะครับตั้งแต่ปี 2017 นะครับที่เขาชนะที่สนามดัตทีทีนะครับหลังจากนั้นนะครับปี 2018 ถึงปี 2021 นี้นะครับคือปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้รับชัยชนะเลยตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับของวาเลนติโน รอสซี่นั้นก็คืออันดับที่ 3 นะครับ และอันดับที่ 3 ของเขาครั้งล่าสุดนั้นก็เกิดขึ้นนะครับในซีซั่นที่ผ่านมานะครับที่รายการแอนดาลูเซียนะครับกับเจเรส race ที่ 2 นะครับในซีซั่น 2020 ก็นั่นเป็นครั้งสุดท้ายและโพเดียมที่ดีที่สุดนะครับของวาเลนติโน รอสซี่ เควินชวานครับยังออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเขาบอกว่าสำหรับนักแข่งแล้วเนี่ยแข่งไม่ชนะเนี่ยมันเป็น moment ที่ยากที่สุดนะครับกับอาชีพแบบนี้นะครับกับสถานการณ์ของวาเลนติโน รอสซี่ด้วยเนี่ยเหตุการณ์ที่วาเลนติโน รอสซี่กำลังประสบอยู่เนี่ยมันทำให้เควินชวานเนี่ยนึกถึงตัวเองนะครับในปี 1995 ปี 1995 เนี่ยมันคือปีที่เควินชวานนะครับตัดสินใจนะครับหยุดการแข่งขันลงนะครับแล้วก็ ทำการ retire ออกมานะครับและยังบอกอีกนะครับว่าวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยไม่มีโอกาสแล้วนะครับที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมหรือว่าชัยชนะเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่วาเลนติโน รอสซี่เนี่ยเคยเป็นประจำนะครับในอดีตในฐานะนักแข่งเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำใจยอมรับเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยการแข่งรถเนี่ยมันสนุกนะครับเพราะเราเนี่ยจะคิดถึงชัยชนะการที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปถึงสิ่งนั้นแล้วเนี่ยหรือว่าการที่ไม่มีโอกาสที่จะแข่งชนะเนี่ยในสนามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หมดสนุกแล้วนะครับเควินชวานเนี่ยเป็นห่วงวาเลนติโน รอสซี่นะครับและไม่อยากเห็นรอสซี่เนี่ยอยู่รั้งท้ายแถวนะครับมันก็น่าจะอนาจใจนะครับจากแชมป์หลายๆแชมป์เนี่ยแชมป์หลายปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าตกระกำลำบากนะครับแล้วก็ในการแข่งขันที่กาตาร์เนี่ยเหมือนวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยจะกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ที่โปรตุเกสและเคเรสเนี่ยวาเลนติโน รอสซี่ก็ต้องพบกับปัญหาอีกครั้งครับบางทีเนี่ยวาเลนติโน รอสซี่อาจจะลำบากนะครับเมื่อเจอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ยามาฮ่าเนี่ยจับใส่เข้าไปในรถนะครับแต่มันก็เป็นปัญหาสำหรับ เดอะด็อกเตอร์ นะครับแต่มันเป็นผลดีกับนักแข่งคนอื่นๆนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของเควินชวานนะครับผมไม่ได้ว่า เดอะด็อกเตอร์ หรือว่าอะไรนะครับตัวเควินชวานเนี่ยคิดว่าวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยจะพยายามต่อสู้นะครับอีกครั้งกับการที่เพื่อจะได้ลงไปขับในสนามต่างๆครับที่วาเลนติโน รอสซี่เนี่ยคุ้นเคยแล้วก็เคยได้รับชัยชนะนะครับในอดีตมามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ ก็แต่สถานการณ์ตอนนี้ของวาเลนติโน รอสซี่นั้นต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆนะครับกับการแข่งขันกับเด็กๆซึ่งหากเราก็มาคิดภาพตามนะครับก็เหมือนอากงอาม่านะครับที่ต้องเจอกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับก็ต้องมานั่งปวดหัวต้องมานั่ง ดูนะครับปรับไหวพริบนะครับแล้วก็ ปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยนะครับหากอาม่าคนไหน ปรับได้เร็วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่า หากคนไหนปรับตัวช้านะครับก็อาจจะช้ากว่าเด็กๆก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับไหวพริบหรือว่าหากอากงอาม่าคนไหนก็ คิดช้าก็อาจจะปรับตัวในการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็อาจจะช้าลงตามไปด้วยนะครับ ก็เป็นการยกตัวอย่างแบบสั้นๆนะครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆส่วนวาเลนติโน รอสซี่นั้นก็การแข่งขันของเขานั้นก็ยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับใน10อันดับต้นๆอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงกับ10อันดับปลายๆนะครับก็ ถือว่ายังไม่ขี้เหร่มากนะครับกับบางคนก็ยังแซงวาเลนติโน รอสซี่ไม่ได้เลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับในการแข่งขันก็ยังช้ากว่าวาเลนติโน รอสซี่อยู่นะครับ แต่จะให้วาเลนติโน รอสซี่ขึ้นโพเดียมนั้นผมว่าตอนนี้เป็นไปได้ยากเลยนะครับสำหรับวาเลนติโน รอสซี่เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอายุของเขานะครับแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีที่ เอาเข้ามาใช้นะครับอย่างที่เควินชวานพูดนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องยากลำบากครับของคนสมัยก่อนที่จะต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับใช้ไหวพริบนะครับในการใช้เทคโนโลยีในทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับที่ทำให้วาเลนติโน รอสซี่นั้นช้าลงครับก็นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจาก channel ของผมนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าก่อนออกจากเคหสถานนะครับ ก็โควิดสายพันธุ์ใหม่ๆตอนนี้ก็เป็นสายพันธุ์อินเดียนะครับที่เริ่มเข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ